นั่น เอาละ มันถึงเวลาที่ผมจะต้องไปโบ้ยคนอื่นแล้ว skill การเนียนของผมนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เดี๋ยวกันเดี๋ยว เราต้องหลอกล่อคนไปทำ นู่นก่อนทำไฟก่อนแล้วเราก็แฝงตัวฆ่าตรงนี้ <laughs> นี่ไง มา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  มา มา ฆ่าดิ
พี่หิวครับ คุณมีอะไรจะสารภาพไหมต่อหน้าต่อตาผมเลยนะ
ผมเห็นครับสีขาวฆ่าเพราะสีน้ำเงินกับผมอยู่ด้วยกันแล้วเห็นสีขาวฆ่าแล้วก็กด report เลย
ผมว่าไม่ใช่สีน้ำเงินกับสีเขียวหรอก
อุ้ยอุ้ยไม่ซ่อมเครื่องระเบิดนั่นน่ะ เอ้า ชนะเฉย <laughs> เฮ้ยเป็นมือวางเพลิง เอาว่ะสนุกและเอาละรอบนี้เราจะเป็นคนกลางนะครับเราจะไม่อยู่ฝั่งชั่วแล้วก็เราจะไม่อยู่ฝั่งดีครับเราจะชนะคนเดียว ง่ายๆก็คือไปใกล้ๆกับผู้คนใครปิดไฟปิดไฟก็ยิ่งดี ใกล้ๆผู้คนแล้วเราก็ราดน้ำมัน เราไม่ต้องทำภารกิจอะไรเลย อ่านี่มันจะมีน้ำมันตรงชื่อครับสีเหลืองไปแล้วหนึ่ง เดี๋ยวก่อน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  สีแดง อ่าสองคนแล้วเราต้องเอาหมดทั้งอย่างครับแล้วก็เราก็จุดไฟเผาเมื่อเราจุดไฟเผาแล้วทุกคนก็จะตาย อู้สามคนแล้ว ง่ายว่ะเดี๋ยวเราต้องไปทำภารกิจบ้างเพราะว่าถ้าไม่ทำภารกิจเลยนะครับจะบอกว่าเฮ้ยเดินไปเดินมาหรือเปล่า และอย่างหนึ่งนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือระวังฆาตกรฆ่าผมก่อนด้วย อุ้ย
เต็มเต็มมาก นี่ไง ไอ้ส้มไอ้ส้มอ่ะส้มอ่ะ
Easy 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 easy
เอารูสีส้มมาเป็นฆาตกร
เหลืองเป็นเอาแล้วทำไมสีเหลืองโหวตล่ะ
เอา
เห็นไหมเหลืองเป็น
มาแล้วนี่
อ้าว
เด็ก
อ้าวไม่มีใครเชื่อผมเลย เออเหลือขาวเหลือขาว วางจุ๊บ เรียบร้อยปุ่มมาแล้วชนะแล้วบ๊ายบายนะเพื่อนเพื่อนนี่แน่ ผมเก่งครับโทษที
จุด โอ้ยมาจุดตรงมาตอนนี้เนี่ย
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับแล้ววันนี้เราอยู่กันกับเกม Super Sus นั่นเองนะครับซึ่งเป็นเกมแนวคล้าย Among Us นะครับแต่ว่า เกมนี้นะครับมีระบบที่หลากหลายมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามีระบบอะไรบ้างนะครับซึ่งระบบแรกนะครับก็คือระบบบทบาทตัวละครนะครับหรือว่าความสามารถของตัวละครเนาะนี่เราก็มาคลิกตรงนี้เลยนะครับบทบาทในเกมนี้นะครับมีความสำคัญเอามากๆนะครับเกมแนวนี้นะครับถ้าใครเคยเล่นมาก็จะรู้ว่าเป็นลูกเรือนะครับเราก็จะต้องวิ่งหนีฆาตกรอย่างเดียวนะครับวิ่งหนีตายนะครับคือทำอะไรไม่ได้หรือว่าถ้าเป็นฆาตกรอย่างเดียวก็ฆ่าแล้วก็เนียนให้มากที่สุดแค่นั้นครับแต่ว่าเกมนี้นะครับเราสามารถพลิกแพลงสถานการณ์ต่างๆได้ด้วยบทบาทของตัวละครครับเช่นลูกเรืออาจจะมีปืนอะไรเงี้ยเออสามารถป้องกันตัวจากฆาตกรได้อาจจะลงท่อได้อาจจะมีที่ดูดวงอะไรเงี้ยมีลูกเล่นให้นะครับเราไม่ต้องวิ่งหนีตายอย่างเดียวฆาตกรก็จะมีแบบว่าหายตัวได้นะครับปลอมตัวได้มันมีลูกเล่นให้เยอะมากๆก็สามารถเอาไปประยุกต์เล่นตามแบบของเราได้นะครับซึ่งมันเยอะมากๆนะครับบทบาทใช่มันเยอะจนผมยังเล่นไม่ครบเลยนะฮะ <laughs> ระบบต่อไปนี้ไม่มีไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราเข้ากระเป๋ากันนี่นั่นก็คือระบบแต่งตัวละครนั่นเองนะครับมันมีเยอะมากๆนะครับเสื้อ <laughs> ชุดระบบแต่งมีปีกมีอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งตัวผมเท่มากผมบอกเลยผมมีชุดของ Squid Game ด้วยนะครับนี่ นะเราจะเป็นผู้คุมไหมผู้คุมโคตรเท่บอกเลยเราจะเป็นผู้เล่นไหมชุดผมแบบ เท่นะฮะนี่เราจะเป็นแบบว่าไม่ใช่ผู้คุมมันนี่เขาเรียกว่าอะไรนะ ผู้ดูแล อะไรสักอย่างอะ <laughs> นี่ผมจะเป็นนี่ดีกว่าเนี่ยตุ๊กตา <laughs> ดูหลอนๆแปลกๆก็ไม่รู้นะ <laughs> อ๋อก็ว่าทำไมมันหลอนๆมันมีผมด้วย <laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ได้ใส่ผมโคตรหลอนเลยอ่าเอาหัวโล้นดีกว่าหัวโล้นๆไปดีกว่าไม่ต้องใส่ผมนะ มาพูดถึงโหมดการเล่นนะครับมันมีเยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะมีแรงโหมดธรรมดาโหมดอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากมายนะครับผมก็ยังเล่นไม่ครบนะครับเพราะมันเยอะมากๆนะฮะผมจะเล่นโหมดธรรมดาดีกว่าโหมดคลาสสิกนะครับซึ่งโหมดธรรมดาโหมดคลาสสิกนะครับก็จะมีให้เลือกอีกเยอะมากๆนะครับซึ่งใช่เราจะเล่นนะครับแต่งธีมอย่างนี้แล้วนะครับเราต้องเล่นโหมดนะครับโหมดปลาหมึกหรือว่าโหมด Squid Game นะครับใช่เราไม่ต้องตรงคอนเซปต์หน่อยไงแล้วเกมนี้นะครับได้ร่วมมือกับ Squid Game นะครับก็เป็นโหมดนี้นะครับโหมดปลาหมึกนะครับซึ่งเอาตามตรงผมก็ยังไม่ได้เล่นโหมดนี้นะครับใช่ผมจะลองไปเล่นดูแล้วกันว่ามันเป็นยังไงนะฮะ เอาละครับมาแล้วครับ มาดูซิว่าเราจะเป็นอะไรในตาแรกของวันนี้นะครับ เป็นลูกเรือ อุ้ยนี่เหมือนในหนังเลยถ้าเรา ขยับปุ๊บคือเราตายใช่ไหม อ้าว ไม่เห็นตายเลย โอ้นึกว่าจะตายเหมือนในหนังไม่เห็นตายเหมือนในหนังเลยโคตรขี้โม้เลยใช่ไหมฟ้า โอเคตายจริง รอบนี้ผมชวนคนมาเล่นด้วยนะครับสวัสดีครับใครอะ
สวัสดีครับผมผม ใคร
<laughs> มึงกับม่อน เออกูเป็นฆาตกรมึงเป็นไหม
เฮ้ยกูเป็นฆาตกรเหมือนกัน
เด็กนรก
เฮ้ย แน่นอน
ได้เวลาแกล้งเด็ก
ผมเป็น
เอา
ผมผมเป็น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 ผม
แต่ละคน
กูอยู่ที่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวเราเนี่ยค่อยๆคุยกันได้แต่ที่รู้เนี่ยพี่อะไม่ได้เป็นเชื่อพี่ แล้วชีวิตชีวิตน้องๆจะดีขึ้นพี่แจก skin เลยเอาเปล่าเอา skin เปล่า skin เนี้ย เออใครอยากได้อยากได้ยกนิ้วเลยครับ ยกนิ้วเลยครับเลยครับ
มันตามมันตาม
มันตามมันตามอุ้ยนี่นี่ เอาเถอะประชุมวะ
คุณเป็นวิทยากร คุณสีส้มครับผมอยากได้ skin
กดมาเพื่อแค่เนี้ยนะ
สีชมพูครับสีชมพูเป็นสีชมพูเป็นสีชมพูโกหกจริงๆ ชมพูบอกฉันผิดอะไร
ไม่รู้ครับแต่ตอนนี้ผมรู้แล้วใครเป็น สีน้ำเงินกับสีส้มเขาไม่เขาไม่ฆ่ากันเขาไม่ใช่เขา เขาไม่ฆ่ากันแต่มันจะไม่ได้มันคือเกมมันจะว่าคนว่าสีส้มสีน้ำเงิน ไม่อยากรู้ว่าคุณไปเลยคุณ หวานแมวกินค่ะ
มีคนตามไปเรามีคนตามไป
เนี่ยคุณจอมพลนี่ไง คุณจอมพล
รอมาดิรอดิรอ
จอมพลจอมพล แยกย้ายเพื่อนแยกย้าย
แยกย้ายแยกย้ายก็ไปเติมตัว
แยกย้ายแยกย้าย
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาล่ะเห็นตามตาเลยว่าสีม่วง ฆ่าแล้วไม่ report พวกพี่สองคนสีน้ำเงินกับสีส้มวิ่งมาเจอพอดี ใช่ไม่เชื่อถามสีส้มได้
สีม่วงเป็นสีม่วงเป็นอย่าให้โดนหลอกได้อย่าให้โดนหลอกได้ทุกคน
สีม่วงกูโดนอีกแล้วไปอีกแล้วหนึ่ง สงสาร มีคนมีเหยื่อมาว่ะ
ถ้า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 มึงถ้ามึงฆ่ามันเราบอกเลยนะ
เดี๋ยวล็อกประตูล็อกประตู ขอให้มันซ่อมซ่อมเสร็จแล้วเราล็อกประตูอ่ะไปวัด
ห้าสี่ สามมาหนึ่งสอง หนึ่ง เอาเพื่อน
เออ
<laughs> น้องโดนพี่หลอกแล้ว อาชีพบริสุทธิ์ขนาดนี้
คนดีบ้างนะเออ
เออตำรวจ
เป๊ะๆเราจะเป็นบอดี้การ์ดเว้ย ยืนแบบประกบซ้ายขวา
ยืนคุม
เข้าไปไหนเราก็ต้องไปนั่น
ไป
เอ้ยวิ่งหมดแล้ว
เออเอาแล้วเอาแล้ว
วิ่งหมดแล้ว ผมไม่เป็นลิกาได้ผมไม่ได้เป็น
เริ่มหลอนแล้ว ว่ามันวิ่งแล้ววะ เฮ้ยจุกจุกมันจุก
ประกบข้างซ้ายขวาแล้วเราเป็นซ้ายขวาเว้ยมือซ้ายมือขวา ชุก ไอ้เลิกกลัว
วิ่งไม่หยุดเลยเพื่อน
เพื่อนใจเย็นบริการไง วิ่งออก
ดักหน้าเอ้า
เป็นบริการไอ้นี้อ่ะไปไหนอ่ะ
เออคุณกลัวบริการด้วยวะ
จะมีใครดีกว่านี้อีกที่จะมีคนเอา อันนี้อันนี้ไม่รู้แล้ววะ
กูไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยหรือว่ามันเป็นวะไม่มีใครตายเลยนะ
เออว่ะเป็นไม่ได้
เออว่ะ
เราฆ่ามันเลยไหม
เฮ้ย เออมึงไปฆ่ามันนี้มึงเป็นตำรวจใช่ไหม
เออเออ
เอาดิ
ไอ้สีขาว
สีขาวหาย
นายแกเป็น impostor อย่างนั้นเหรอ
ไหนวะ
กูกูเฮ้ยมีคนตาย
นี่พอก่อน
ฮะ
เขาใช้ auto-tune เหรอวะ
เป็น auto-tune ที่คุณภาพต่ำมาก
สีม่วงกับสีน้ำตาลวิ่งวิ่งตามผมทำไมครับตอนแรกอ่ะ
ผมเป็นบริการให้คุณครับ คุณจะได้ปลอดภัยเอาละม่อนตามสีขาว
ไปเว้ย
ต้องยิงเลยนะรอบเนี้ยไม่พลาดแน่นอนเฮ้ยแต่
เออว่าว่ามันจะฆ่าเราสองคนวะ
เอ้ย เชี่ย
เแต่กูดูกูฆ่ามันก่อนกูฆ่ามันก่อนดีกว่า
กูซ่อมไฟแล้วกูซ่อมไฟแล้ว เอาละม่อน ใครฆ่า
โอ้ยกูโดนฆ่าก่อนต้องสีเหลืองดิ ที่เดินที่เดินมากับพวกเราเมื่อกี้สีอะไร
เอาเหลืองออกก่อน
มันเป็นแอนิเมชันใช่ไหม
เออ
เอ้า
เอ้า
สีขาวเออ
ไม่ใช่สีขาว
สีอะไรวะมันยิงผิดคนหรือเปล่า
กูกูกูยังไม่ได้ยิงเลยไม่ใช่เหรอ
หรอ เอ้า ตำรวจกูตาย อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว มันไม่มีสีนี้อยู่ตรงเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอวะ
มันต้องตำรวจอยู่แล้วเออ
วิศวกรจริงวะ มาเราไปคุ้มกันใครดีรอบเนี้ย
ใครที่พูดมากมากเนี่ยมิสเตอร์ลินอะพูดมาก
เออเอาเนี้ยสีฟ้าแหละสีฟ้าไปเราจะเป็นบริการให้นะ วิ่งไปก่อน
ปองปองรักษาไว้สักพักแม่งฆ่า
ซ่อมไฟก่อนไม่ไม่ไม่เราต้องคุ้มกันบอสของเรา
บอสเราสำคัญที่สุด
เออบอสเราสำคัญที่สุดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นยานระเบิดเนี่ยกูต้องคุ้มกัน มาเพีย
ทำไมทำไม ไม่ใช่บอสที่เราไว้ใจกลับไปในนี่ซะเอง
ไม่ทำอะไรเลยนะจริงนะ <laughs> ใช่ไหม
เออ
อุ้ย
ยืนยันครับยืนยันผมเป็นบริการกับสีแดง เดินตามสีฟ้าอยู่ครับ ไม่พบสิ่งผิดปกติ
อืม <coughs> เราคือคนเอ่อธรรมดาที่ บอกอาชีพไม่ได้หรอกนะ เพราะว่า อืม อาชีพของเรามันซับซ้อนเกินไป
ไปเฮีย เฮียของเราเด้อ
เดินประกบ
ไปไม่ใช่เฮียเว้ยเจ๊ เจ๊ของเราเด้อ ตามเจ๊ไป
ครับ
เจ๊ไม่มีวันตายหรอก ถ้าเจ๊ตายพวกกูก็วิ่งอะ
<laughs>
เจ๊อยากซ่อมตรงไหนครับภารกิจผมไม่ต้องทำหรอกเราจับโจรอย่างเดียว
ใช่
ภารกิจของเรา เจ๊ไม่ทำภารกิจเชี่ยอะไรเลย <laughs> เจ๊เจ๊แปลกๆว่ะ
เจ๊ไม่ทำหรือทำไม่ได้วะ
เออเจ๊ไม่ทำหรือทำไม่ได้นะเจ๊แปลกๆนะ งัวใช่ปะวะ
ว่ามีโอกาสว่ะ
เรารอไปก่อนมันจะไม่พิรุษถ้ามันพิรุษมากกว่านี้มึงยิงเลยนะ
เออเออ
เรานี้ไม่พลาดนะ
ไม่พลาดไม่พลาด
แต่ไม่ทำจริงเลยนะ
ไม่ทำจริงไม่อะไรเลยคนเนี้ย
อ่ะเดี๋ยวเรารอรอเทิร์นหน้าแล้วมีคนตายปุ๊บเดี๋ยวเรา ใครมันเปิดเพลงเฮ้ยเต้นได้ด้วยโคตรเท่
เต้นได้เต้นได้แต่เราไปซ่อมก่อน เราลองยิงเจ๊สักนัดไหม
เดี๋ยวก่อนมันยังไม่ชัดเจนมันยังไม่ชัดเจน ตำรวจที่ดีเราต้องมีหลักฐานที่แน่นหนาไง
อ๋อ มันต้องมีหลักฐานก่อนเหรอ
ผมไกลหน้าประตู
ประตูไว้
ไม่ให้เข้าอุ้ยไอ้เชี่ย
<laughs>
เชี่ยจริงได้ด้วยเหรอ
ปิดมาแล้ววะเฮ้ยเปิดแล้ว แหมไม่มีศพอุ้ยไฟดับ
ซ่อม
เฮ้ยมีคนตายมีคนตาย
อุ้ยใคร ชัดเจนเลยใช่ไหม
เอ้า
มีโอกาส
มันมีกดมันมีปุ่ม report กดขึ้นมาเฉยเลย
เฮ้ยอย่าอย่าเพิ่งเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูยิงเองเราเนียนๆไม่รู้ไปก่อน
หลักฐานที่ดีเลยนะ
ไอ้คือเรายิงสักนัด
อ่ะตามเจ๊ไป เจ๊แต่นี่นี่ ขวาขวามือขวามือขวามือ
ไม่ได้มาหากูก่อนตายเพื่อน
อันนี้มันทำ
เอาห่างเอาห่างเป็นเอาห่างอะไร นี่ไง
เชี่ยว่าแล้ว
ต่อหน้าต่อตา แต่ไม่รู้ว่าใครฆ่าแต่เห็นสีฟ้ากับสีอะไรไม่รู้ยืนอยู่
สีฟ้าเอ้ยที่ผมยิงไปเมื่อกี้เป็นฆาตกรครับผมยิงถูกคนแล้วผมจะไม่ตายครับผมเป็นตำรวจ
อย่าเชื่อมันเชื่อไม่ได้เว้ยแล้วตอนนี้มันก็มีแบ็คแจ็คด้วยนะฮัลโหล กล้าบอกขนาดนั้นเลยว่าเป็นตำรวจอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอหลักฐานใหม่แล้วว่ะ
ฮัลโหล
เมื่อกี้มึงยิงมึงยิงกูไม่ทันได้ดู
เฮ้ยอ้าว
กดไม่ได้แล้ว เออให้มันฆ่าอีกตัวชนะแล้วเหรอ
อืมกดไม่ได้เหรอ
ไม่ได้มันเหลือศูนย์แล้ว
กรรมการเข้าแล้ว
กดได้ไหมนะ ไฟไฟเหลือน้อย
เออ
สีชมพู นี่แหละพอวิ่งตามมาอยู่
หมดข้อแก้ตัวเลย
ชมพูงอนนาย
โดนผีบอกเข้าไป
เย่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 
เกือบไม่ชนะแล้วเอาละครับมาถึงท้ายคลิปกันแล้วนะครับก็เกมนี้เล่นเพลินมากๆนะครับใครที่สนใจก็สามารถโหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับหรือว่าเลื่อนไปรายละเอียดใต้คลิปก็จะมีลิงก์โหลดให้นะครับก็ไปโหลดมาลองเล่นกันได้นะครับรับรองว่าค่อนข้างสนุกมากๆนะครับใช่มันเป็นเกมดูดวิญญาณที่แบบว่าเล่นเพลินเพลินมากๆนะฮะ <laughs> ลองไปโหลดกันนะครับผม